นานๆทีค่ะ
เหมือนกลับมาทวงบัลลังก์สาวเซ็กซี่อีกรอบนึง
มาทวงบัลลังก์ได้หลายคนรู้สึกว่าเป็นอย่าง
ยังได้อยู่ไหมก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าก็เหมือนแบบอายุก็มากขึ้นแล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็รับงานตาม limit ว่าโอเคเราพอดีที่เท่านี้อะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆหายนานเหมือนกันเนาะหายนานเหมือนกันเซ็กซี่อย่างนี้
ก็ยังไม่ค่อยได้รับอีเวนต์เซ็กซี่เท่าไหร่อะเนาะพอดีงานนี้ต่อมาแล้วคือแบบว่ามันก็ตรงกับตอนนี้ที่เราแบบว่าหันมาออกกำลังกายดูแลตัวเองก็เลยแบบทำได้อะไรเงี้ยค่ะ
อย่างเมื่อกี้ลีลาบนเวทีซ้อมนานไหมคะก็สนิทนานไหม
เพิ่งซ้อมตอนก่อนมา
เอาเหรอ
เพิ่งซ้อมตอนแบบมาถึงอะไรเงี้ยค่ะ ตอนบ่ายก็ซ้อม แล้วก็โอเคเราเข้าใจว่าจังหวะเป็นอย่างนี้เราก็ลุยเลยเต็มที่
เรียกว่ามันเป็นตัวของเราอยู่แล้วก็เลยไม่ยากเท่าไหร่
เอา inner เยอะๆเขาก็บอกขอ inner แบบสาวเซ็กซี่สาว hot เลยอย่างเงี้ยค่ะ
ตัดสินใจนานไหมพี่ว่ากลับมาเซ็กซี่ครั้งนี้มันดูเหมือนฮือฮามากกว่าเดิมด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าอุ้มว่าชุดมันไม่ได้โป๊อะค่ะ มันเป็นแนวเซ็กซี่มากกว่า เราไม่ได้แบบเปิดหน้าอกหรือว่าแบบเห็นแก้มก้นอะไรเงี้ยว่ามันเป็นแนวแบบเซ็กซี่ด้วยท่าทางมากกว่าอะไรเงี้ย
แต่ก่อนหน้านี้เหมือนเราจะทิ้งไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนไม่ได้ทำแล้วนานแล้ว
ไปแบบสายทำสายทำบุญอะไรอย่างเงี้ย
คนเรามันต้องมีสองด้านนะทำงานก็คือทำงานอุ้มแยกแยะระหว่างเรื่องงานกับเรื่องการทำบุญนะมันไม่เกี่ยวกันอยู่แล้วอะค่ะ
มันดูขัดกันไหม
อะไรนะ
มันจะดูขัดกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
ขัดกันไหมคะขัดลุก
ทำไมอะสาวเซ็กซี่ทำบุญไม่ได้หรอ มันไม่ผิดนะ ใครๆก็ทำบุญได้ไม่ได้ว่าผู้หญิงเรียบร้อยจะต้องเข้าวัดอย่างเดียวอะค่ะ คนเรามันก็ต้องมีสองด้านอะ
เห็นในไอจีช่วงนี้ก็มีแบบว่าใส่ชุดว่ายน้ำมันก็ดูเซ็กซี่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นการโพสอะไรอย่างเงี้ย
ใส่ชุดว่ายน้ำก็ไปกับที่บ้าน ที่บ้านไปด้วย แม่อุ้มก็ใส่ <laughs> เซ็กซี่ตามแม่
จริงๆมีคนเคยติติงไหมว่าเออแบบดูลุคขัดกันเคยทำบุญด้วยเหรอไม่น้ำอย่างเงี้ย
ไม่มีคนตินะคะ ไม่มีเพราะว่าคนส่วนมากว่ามันเป็นเรื่องปกติอะคนเราอะมันก็ต้องมีหลายแง่มุม ไม่จำเป็นอย่างที่บอกอย่าตัดสินคนแค่ภายนอกเพียงแค่ว่าเราเห็นว่าลุคเขาดูเซ็กซี่แล้วเขาจะเข้าวัดทำบุญไม่ได้ มันเป็นเรื่องของจิตใจมากกว่าค่ะเวลาปกติที่อุ้มไม่ทำงานอุ้มก็ไม่ได้ลุกขึ้นมานั่งแบบแต่งตัวโป๊หรือว่าเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยโอเค ถ้าไปว่ายน้ำไปทะเลเราก็ต้องใส่ชุดว่ายน้ำอยู่แล้วแล้วชุดว่ายน้ำมันก็ไม่ได้แบบเปิดเต้าออกมาทั้งเต้าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเราก็มี limit ของเราอะค่ะ
เราอยากให้แบ่งแยกกันมากกว่า
อยากให้แบ่งแยกเพราะว่าปัจจุบันนี้คนก็แบ่งแยกกันได้เยอะนะ
มีคนแฟนเราว่าไงบ้างคะ
คะ
แฟนเราว่าไงบ้าง
ไม่ว่าค่ะ เพราะเขาก็ไปด้วยเขาก็เห็นไม่ว่า
จริงๆเขามีทวงแบบว่าแบบเซ็กซี่ไหมอย่างเงี้ยเขาแบบห้ามไหม
เขาไม่ได้ห้ามนะคะ แต่ว่าเขารู้ว่าอุ้มมีวิจารณญาณในการตัดสินใจว่าจะรับงาน limit ขนาดไหน คือตัวอุ้มก่อนทำงานก็ต้องให้ผู้จัดการคุย limit ก่อน พ่อแม่ก็ต้องทราบเลยว่ามันจะเป็นประมาณไหน เพราะฉะนั้นมันก็เลยอย่างวันนี้อุ้มก็ว่ามันไม่ได้ดูแบบอนาจารหรือว่าดูแบบโป๊แบบโหออกมาทำท่าแบบยั่วยวนมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงจริงอย่างวันนี้เรากลัวมีภาพจะหลุดออกมาไหมคะภาพอะไรอย่างงี้มี save ดีไหมอะไรอย่างงี้
เราก็ safe นะจริงๆตอนนี้ก็ safe อยู่เพราะว่าเสื้อมันเผยอนิดนึงก็เอากาวติดแต่ไม่รู้มันจะหลุดหรือเปล่าเพราะว่าเหงื่อออก
กลัวมีภาพหลุดออกมาภายหลังไหมคะพี่อุ้ม
คิด
ขยับท่าทางอะไรอย่างเงี้ย
แอบกลัวไหม
ว่า
แอบกลัวไหม
ไม่น่ามีนะ เพราะว่ากางเกงเราก็ safe ดีเสื้ออาจจะมีเห็นแบบเห็นกาวบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะ
ถ้ามีคนมาแซวอะไรอย่างนี้ไหมในไอจีว่าแบบพี่อุ้มแบบว่าดูกลับมาเซ็กซี่ขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนมากจะมีบอกว่าหุ่นลีนขึ้น กล้ามเนื้อชัดขึ้น หุ่นดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีผู้ชายแบบโรคจงโรคจิตอะไรอย่างงี้เข้ามาอะไรอย่างงี้มีไหม
<laughs> โรคจิตไม่มีค่ะ ตอนนี้มีแต่คนบอกว่าไม่กล้ายุ่ง
ทำไมอ่ะ
ไม่กล้ายุ่งเพราะอะไรคะพี่อุ้ม
เพราะอะไรคะแฟน
<laughs>
เพราะว่าแฟนดุ
เหมือนเขาจะแซวๆมากกว่าว่าแฟนดุอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆไม่ได้ดุนะคะ
เรียกว่าสบายใจขึ้นได้เลยใช่ไหมครับเพราะว่ามีคนกลัวแฟนเราอะไรอย่างงี้ก็เนาะ
<laughs> ไม่ดุไม่ดุแฟนไม่ดุค่ะ
อ่ะจริงๆตอนนี้ความรักเป็นไงบ้างคะพี่
แฮปปี้เหมือนเดิมค่ะ ก็มีความสุขกันดีเหมือนเดิม ก็ใช้ชีวิตกันปกติอะค่ะ ให้กำลังใจเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันคอยดูแลกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่หลายคนก็ยังบอกว่ายังเงียบๆอยู่เหมือน
ก็
เหมือนจะหายหายไปห่างๆไปอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
มันก็เราก็มีบทเรียนอะนะคะ พอเราเปิดตัวมากๆ มันก็กลายเป็นว่าคือสื่อมันก็มีทั้งสองด้านทั้งด้านดีและด้านไม่ดีมีทั้งคนรักแล้วก็ต้องมีคนเกลียด เหมือนตอนนี้อุ้มว่าแค่ออกมาพูดว่าอุ้มยังคบกันอยู่ ยังดูแลซึ่งกันและกันอยู่เพียงแต่ว่าไม่ได้ลงภาพคู่กันแค่นั้นเองเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้คนมองว่าอ้าว พี่บอลยังมีเรื่องอยู่ทำไมถึงแบบใช้ชีวิตฝันล้ามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะเพราะเราก็เครียดด้วยกันทั้งสองฝ่ายแหละค่ะแต่ชีวิตมันก็ต้องดำเนินต่อไป
หลังจากมีปัญหานี้รักกันมากขึ้นไหมครับ
อ่า
รักกันมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นเราก็ได้เห็นเนาะว่าเวลาที่ลำบาก
เข้าใจ
ใครบ้างที่อยู่ข้างๆเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างก่อนหน้านี้หลายๆคนก็ลุ้นถึงเรื่อง
พี่อุ้มก็อย่างเรื่องแต่งงาน
เพราะ
แต่งงานของพี่อุ้มกับพี่บอลไปถึงไหนแล้ว
อ่ะ
ก็รอให้เรื่องคดีความจบก่อนนะคะ
คดีนี้ส่วนนี้จะเป็นส่วนไหนคะพี่
อะไรนะคะ
เป็นขึ้นตำรวจหรือว่าไปสอบสวนเพิ่มเติมหรือว่ายังไงคะคดี
ก็ทางศาลนะคะขึ้นอยู่กับกระบวนการศาลค่ะ
แต่แสดงว่ายังไม่ได้ภายในปีนี้ที่คุยเรื่องแต่งงาน
อ๋อก็ต้องรอให้เรื่องศาลจบก่อนนะคะ
จริงๆเรา
คาดว่าจะเป็นช่วงในปีไหนคะพี่อุ้มแบบ
อุ้มไม่ทราบจริงๆในเรื่องของกระบวนการศาลว่าจะมีขั้นตอนอะไรบ้างอะค่ะก็อย่างที่บอกว่ารอให้เรื่องคดีจบก่อนให้เรื่องศาลก็ดำเนินไปตามของกฎหมายยังไงก็เราก็ต้องรอดูค่ะว่าจะเป็นยังไง
อ่า
ตอนนี้ก็เลยทำให้เรื่องแทนแต่งงานเราเก็บไปเลยพับไปเลยใช่ไหม
แฟนเราเลื่อนออกไปอีกหรือเปล่าคะ
แต่มันไม่ได้ทำให้เรารักกันน้อยลงนะ
แต่ว่าการแต่งงาน
เพราะฉะนั้นเราต้องแบ่งแยกเรื่องแต่งงานกับเรื่องความรัก
อ่า
การแต่งงานมันคือเรื่องของอนาคตแต่ถามว่าณวันนี้เรายังรักกันดีอยู่ค่ะ
เริ่มคิดหรือยังคะเรื่องการแต่งงาน
คือเราต้องรอ
อะไรนะคะ
เริ่มคิดหรือยัง
เริ่มกลับมาคิดใหม่อีกรอบหนึ่ง คุยหรือยังคะพี่อุ้ม
คือถามว่าอย่างที่บอกค่ะอุ้มต้องรอเรื่องคดีความก่อนถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิมก็แล้วกันส่วนเรื่องแต่งงานก็ต้องรอให้คดีความจบ
หรืออาจจะมี มั่นหมายไว้ก่อนอะไรอย่างนี้
เออมีมั่นไว้ก่อน
ก็อย่างที่บอกว่าอุ้มเคยแลกแหวนกันไปแล้วอะค่ะคุณย่าคุณแม่พี่บอลทางบ้านอุ้มครอบครัวอุ้มก็รู้ว่าเราคบกันมันก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่
พี่อุ้มเราต้องรออีกนานเลยสิฮะถ้าคดีความจบหรือว่ายังไงใช้เวลาแค่ไหนจะได้แต่งงาน
คืออุ้มไม่ได้คาดหวังอะจริงๆนะไม่ได้คาดหวังว่าปีนี้ปีหน้าอย่างที่บอกว่าเราดูว่าทุกๆวันนี้เรายังดีอยู่เรายังมีความสุขเรายังเรียนรู้ซึ่งกันและกันทำอะไรที่มันแบบถูกต้องตามทำนองคลองธรรมรอให้ทุกอย่างมันคลี่คลายอุ้มว่าทุกอย่างมันน่าจะ happy มากกว่า
จริงๆคุณบอลมีเร่งๆมีทำถามไหมเรื่องแต่งงาน
พี่บอลเขาก็ตามสไตล์เขาเขาก็พูดตั้งแต่แรกอยู่แล้ว <laughs> วันนี้เขาก็ยังพูดอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เรายังอยากเขาเหมือนกับเคลียร์ตัว
เราก็เลยบอกว่ารอให้จบ
ให้
เองก่อน
ทุกอย่างจบเคลียร์ก่อน
จบเรื่องราวก่อนอะไรอย่างงี้
คือมันไม่ใช่การแต่งงานมันไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคนด้วยนะคะอุ้มว่ามันก็เป็นเรื่องของครอบครัวอุ้มครอบครัวพี่บอลด้วยเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่า ไม่อย ให้มุ่งประเด็นไปว่าไม่แต่งงานคือไม่รักกันกันยังไม่แต่งงานกันคือไม่ได้คบกันแล้ว หรือว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้ทุกอย่างมันก็ยังโอเค
เรียกว่ารอคดีจบแล้วมาว่ากัน
เดี๋ยวคดีจบแล้วค่อยว่ากัน
ทางครอบครัวเข้าใจทุกอย่างเลย
เข้าใจทุกอย่างค่ะไม่มี
อ่ะถึงเรื่องบ้านได้เห็นซื้อบ้านใหม่
เห็นว่าซื้อบ้านซื้อบ้านอะไรยังไง
อ๋อเรื่องบ้านนี่เป็นคุณแม่พี่บอลซื้อค่ะ
อันนี้
คุณแม่พี่บอลซื้อไปตั้งนานแล้ว แล้วก็เหมือนพออย่างที่บอกว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นมันทำให้เราได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันมากขึ้น แล้วคุณแม่พี่บอลก็เห็นว่าอยากให้อยู่กันเป็นครอบครัว อยากให้น้องการ์ตูนมาอยู่ด้วย
เอออันนี้
ที่เชียงใหม่ค่ะ
เรียกว่าเป็นเรือนหอได้ไหมคะ
เป็นเรือนหอได้ไหมคะพี่อุ้ม
อุ้มไม่รู้ว่าเป็นเรือนหอหรือเปล่าเพราะว่ามันไม่ใช่ชื่ออุ้มนึกออกไหมคะมันเป็นชื่อของคุณแม่พี่บอลค่ะ
คุณแม่เขามีมาพูดอะไรกับเราไหมคะว่าเนี่ยอยากจะให้เป็นเรือนหอนะอะไรประมาณนี้
ยังไม่ได้พูดว่าจะให้เป็นเรือนหอ แต่แค่พูดว่าอยากให้อยู่กันเป็นครอบครัว เพราะว่าคุณแม่จะได้มาหาได้การ์ตูนก็จะได้มาอยู่เป็นบ้านได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันรู้สึกว่ามันอบอุ่นมันเป็นครอบครัวเมื่อก่อนเราอยู่คอนโด มันก็ feeling มันไม่เหมือนอยู่บ้าน
ตอนนี้คือย้ายอยู่ด้วยกันหรือยังคะครอบครัว
ก็ไปไปมามาเพราะว่ายังมีงานที่เชียงใหม่ที่กรุงเทพอยู่ด้วย